ต้องขอบคุณทีมงาน World Artist Thailand จริงๆครับ ที่ริเริ่มที่จะทำคอนเสิร์ตในรูปแบบนี้นะครับ เป็น Livestream สด ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ถือเป็นการจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ แต่เป็นออนไลน์นะครับ แล้วก็การชมคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณสามารถชมได้ทั้งครอบครัว นั่งชมกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ นั่งชมไปด้วยกัน ทุกๆเพลงเนี่ยจะถูก เรียบเรียงใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนคีย์ใหม่ เปลี่ยนท่อนใหม่ ถูกเรียบเรียงและร้องเพลงโดยผม เพราะฉะนั้นวงที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยจะต้องเป็นวงที่พิเศษ นั่นคือวง The Groove Thematics 11 นะครับ ตอนของผมนะครับ นภ พรชำนิ by Request รับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับ
The Nightclub Concert ขายบัตรพร้อมกันทั่วโลกแล้ววันนี้ที่ thaiticketmajor.com ราคาบัตรคอนเสิร์ต EP ละ 1,200 บาท และพิเศษสุดบัตร Exclusive Package ในราคาเพียง 4,000 บาท รับชมได้ทั้ง 4 คอนเสิร์ต ตลอดเดือนพฤศจิกายน มาเติมพลังความสุขไปกับเรา World Artist Thailand